ລູກຄ້າຂາປະຈຳໄດ້ເບິ່ງນີ້ ກຳລັງ ລາວວ່າກຳລັງຫຍິບນີ້.
ມາໄດ້ແຕ່ຊ່ວງເສົາອາທິດ.
ໂອ້ ປາດກັນ ປາດກະເປົາອອກໃຫ້ມັນງາມສະເໝີດຽວ. ອັນໃດລູກຄ້າມາຈອງໄດ້ລະພຸ້ນ ຢືນຖ້າຢູ່. ສວດຄັກອີ່ຫຼີ. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບມາພໍ້ສາວນວນມື້ນີ້ກໍຍັງຢູ່ບ້ານທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນກິນແກງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ ກໍທາງສາວນວນກໍແນະນຳທາງເອື້ອຍເພິ່ນມາຫຍິບກະສອບຖ່ານໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍຊິໄປຫຍິບໃຫ້ເບິ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກ່ອນອື່ນກໍມາລຸ້ນຕິດຕາມຄລິບທີສອງ ຫຼືວ່າລຸ້ນຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນຊິສາມາດຫຍິບກະສອບຖ່ານໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍໄປລຸ້ນໄປຊົມນຳກັນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ.
ແຕ່ລະຄົນມາແຕ່ພຸ້ນ.
ຮະ?
ແຕ່ລະຄົນມາແຕ່ເຕົາ ມາຫຍິບຢູ່ພີ້.
ບໍ່?
ອຸ່ນແດ່ ອຸ່ນມັນແດ່.
ໂອ້ ໃຊ້ເຂັມຫຍິບດ້ວຍຊະ ໃຫຍ່ບໍ່?
ເຂັມຫຍິບ ເຂັມມັນນັ້ນລະ ເຂັມມັນບໍ່ໃຫຍ່.
ເຂັມບໍ່ໃຫຍ່ ເຂັມນ້ອຍເຮົານີ້.
ເຂັມທຳມະດາ.
ເອີ.
ປັດຊອຍພໍດຳພໍດີນີ້ລະ.
ປາ
ແດດຮ້ອນມາແລ້ວ. ປາພີ້ຜູ້ດຽວ.
ອັນນີ້ກໍໄກ່ເຈົ້າບໍ່ແມ່ຕູ້? ເອົາ ທາງເອື້ອຍລາວຊິຫຍິບຖ່ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ປົກໄວ້ຮຽບຮ້ອຍ ຢ້ານຝົນຖືກ. ໂອ້ ມີຫຍັງຫັ້ນນະ ລູກຄ້າບໍ່ນີ້?
ໄປຖາມວ່າແລ້ວວ່າຖ່ານນະ.
ໂອ້ຍ ລູກຄ້າຂາປະຈຳໄດ້ເບິ່ງນີ້ ກຳລັງ ລາວວ່າກຳລັງຫຍິບນີ້.
ກຳລັງຫຍິບ ກຳລັງຫຍິບ. ຄັກຢູ່ບໍ່ ຖ່ານລາວເອົາໄປໃຊ້ ຄັກຢູ່ບໍ່?
ຄັກຢູ່.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ແຕກປະໂລະປະລະ.
ບໍ່.
ຖືວ່າຖ່ານຮ້ອຍ. ເອີ ໆ.
ທາງໃດກໍເປີດ ເປີດມາໃຫ້ນະ.
ມາໄດ້ແຕ່ຊ່ວງເສົາອາທິດ.
ໂອ້ ປາດກັນ ປາດກະເປົາອອກ ໃຫ້ມັນງາມສະເໝີດຽວ. ເອົາໄດ໋ ລູກຄ້າມາຈອງໄດ້ລະພຸ້ນ ຢືນຖ້າຢູ່ ເລັ່ງດ່ວນແດ່ເດ້ເພິ່ນວ່າ ມີເກົ້າອີ້ນັ່ງ. <laughs> ໂອ້ຍ ຫຍອກເອື້ອຍເນາະ ໄວ້ເລີຍຊະກໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະລະວ່າ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນນີ້. ຖ່ານລາວຄັກອີ່ຫຼີ.
ນາຍມາເອົາໄດ້ໄໝຄັບ?
ເອີ ແລ້ວຍັງມາເອົາ ໄດ້ແລ້ວ
ເພື່ອແລ້ວເນາະ ຖ້າບັດຊິເຫິງ ແລ້ວຈັ່ງມາເອົາ ເອື້ອຍລາວຫຍິບຢູ່ນີ້. 35 10 ສອບກໍ 350,000 20 ສອບກໍ 700,000.
โอ้ หาตัวงามมาโอบทางหน้านี่เนาะ โอ้ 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 นี่จะว่าแม่ค้าตัวจริง เอาตัวงามมารัดแต่งข้างหน้า โอ้ เอื้อยเราก็เฮ็ดเป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิหาย เพิ่นสิหยิบเบิดอันนี้พี่น้องเอ้ย สวดคักอีหลี หยิบบาด โอ้ จวด
ลงก่อน
โอ้ มาแต่ไสอะนะ
สบายดี
โดยสบายดี
พี่น้องสบายดีไหม
เอ้
โอ้ยไปกบประตูให้เขา
โอ้ เฮ็ดอยู่ไส
นี่ อยู่เฮือนปะเฒ่า อยู่หลุมนี้
เปิดหีบทาน
อืม
<laughs>
<laughs> มัดเท่านี้บ่ไม่เท่า ผ่านนะ เหลือจะสอบ
อืม ละเอียดเด้อพี่น้องเพื่อสิได้สอบหนึ่งเนาะ
เอาเบิดเลยหรือยัง
คือว่าโดนนานเติบ
เออ หาเอาบ่นี่ เออกินข้าวกับหยังเจ้า แกงหน่อไม้
อืม
เจ้าไปล้มเรื่องดินน้ำปลาเฒ่าบ่ เออเจ้าจะได้อยู่ในแจ้นี่บ่ การว่าพืชเนี่ยนะ
ปันให้อยู่ได้มีบ่อยู่
ฉันบ่
เพิ่นว่า โอ้ยไปได้เพิ่นเอา อันข้าผู้ตู้อยู่อัน ทางหลังบ้านคอยนี่ไม่ถูกใกล้มาเลยมันคือเจ้าโค ไปเอาค่ะ
แล้วเจ้ามักอยู่บ่อนนั่นบ่ เราก็ถามเบิ่งก่อน
เอาพื้น
ว่าพื้นเจ้าก็บอกไอ้แสงเอาหั่นแหละ คันว่าอยากได้
เออ เพิ่นเอา
มันก็ดี มันอยู่ใกล้กันกาดนี่นะ มันก็ดี อันนั้นมันก็ป้าเพิ่นก็ซื้อใส่คือกัน
เดี๋ยวเอา โอ้ย สิปันให้อยู่ดอก บ่อนเหมาะสม เออ เหมาะสม ปันอยู่ดอก บ่อนเหมาะสม เหมาะสม
เออ เจ้าว่าหยอกกระทะ
ไปเห็น ไป ไม่ได้ไปดินของเราเฮ็ดดินนั่น
เออ ได้อยู่ดอกคันแก เฮาสิเว้าให้อยู่ คันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหั้นนะ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ คัน 5-6 หมื่นเนาะ คัน 50,000 เฮาก็สิบอกเพิ่น หมื่นปลายหน่อยๆ 10 คูณ 10 ปลายเมตรนะ 10 คูณ 15 เมตร มันก็โอเคอยู่เนาะแม่เฒ่าเนาะ มันอยู่ใกล้เนาะ ทาง คันว่าบุญมีหั้นนะ เห็ดปวกออกได้ เห็นเขาได้ อ๋อ บ่ว่าเนาะ ไปลมเอง
พี่น้องเอ้ย
มันใกล้เนี่ย ทางมันจะว่า
โอ้ สวยสิได้กระสอบหนึ่งเนาะเอ้ยเนาะ โอ้ พอสิแล้วพี่น้อง มันของง่ายๆ เด้อ ที่ตำไต้เนาะ พอสิแล้วกระสอบหนึ่งมันของง่ายๆ เราคือสิหยิบเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ สู้ๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่เท่าเฮาขยันขันแข็งดอก ดุหมั่นดอก อิหยังก็ได้ อยู่ไสก็ได้กินได้หยำ ใกล้สิแล้ว โอเค พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือสถานที่ทางแม่เฒ่า แล้วก็ทางลูกเราอยู่เนาะ ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ด หยิบกระสอบถ่านให้พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เอาแล้วแล้วบัดนี้เนาะ ปกไว้เรียบร้อย <laughs> กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ สบายดี
สบายดี
โดย